ยายอิ่มมีลูกสาวสองคน ออน และเอม เอมหนีตามธง ชายหนุ่มที่มีฐานะยากจนในหมู่บ้าน ยายอิ่ม แม่ยายก็เลยเกลียดขี้หน้าลูกเขยคนนี้นัก เมื่อเอมท้อง ผู้เป็นพ่อนึกสงสาร ก็เลยไปตามกลับมาอยู่บ้านเดียวกัน ให้ธงไปช่วยทำไร่ ส่วนเอมทำงานบ้าน ส่วนออนน้องสาวคนเล็ก แต่งงานกับประทีปลูกคนมีเงิน ประทีปเรียนจบปริญญาตรี แต่ทำงานที่ไหนก็ไม่ทน เพราะมีแต่เรื่องผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน บ้านของประทีปเปิดร้านขายของใหญ่โต พ่อแม่ให้ประทีปมาช่วยงาน แต่ประทีปขี้เกียจ แม่ก็เลยไล่ให้ไปอยู่บ้านเมีย แต่ยายอิ่มก็ไม่เคยว่าอะไร เอาอกเอาใจลูกเขยเศรษฐีทุกอย่าง ทุกสิ้นเดือน ประทีปจะกลับบ้านไปขอเงินพ่อแม่ทุกเดือน อยู่บ้านเมีย เขาไม่ต้องทำงานอะไร วันๆกินแล้วก็นอนดูทีวี ปล่อยให้ออนผู้เป็นเมียออกไปทำงานที่ไร่ ส่วนประทีปที่นอนอยู่บ้าน ก็ใช้เอมพี่สะใภ้ให้รับใช้สารพัดไม่ว่าจะเป็นให้ทำอาหารให้กิน กวาดบ้าน ล้างถ้วย เมื่อเอมบอกแม่ แม่ก็บอกว่า เรื่องแค่นี้จะบ่นทำไม ประทีปมันไม่ทำงาน แต่ก็มีเงินให้เมียใช้ทุกเดือน แล้วผัวเองมีอะไรบ้างล่ะ พี่ธงเขาก็ช่วยงานในไร่เหนื่อยเหมือนกัน เงินทองแม่ก็ไม่เคยหยิบยื่นให้เลย แกอย่าเอาผัวจนๆของแกมาเปรียบเทียบนะ มันก็ควายดีๆนั่นเอง ทำงานแค่นี้ไม่คุ้มค่าเงินหรอก เอมได้แต่ก้มหน้าน้อยใจ วันต่อมา แม่ผมอยากกินมะพร้าวอ่อน พรุ่งนี้ให้ธงขึ้นไปตัดมะพร้าวให้สักทลายนะ ก่อนจะไปไร่ มึงบอกผัวมึงให้ขึ้นไปตัดมะพร้าวให้ที ควายมันขึ้นต้นมะพร้าวไม่ได้หรอกแม่ นี่ไอ้ธง มึงนี่ขี้เกียจจังเลยนะ ข้าววานแค่นี้มึงทำให้ไม่ได้หรือไงวะ ไอ้นรกส่งมาเกิด ถ้าเขาไม่เต็มใจผมไปซื้อกินเองก็ได้แม่ จะเอากี่ลูกล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะสอยให้แต่เช้าเลย ยายอิ่มก็มองค้อนธงอย่างชิงชัง กลางดึกวันหนึ่ง ยายอิ่มเกิดท้องเสียหนัก หมดเรี่ยวแรง ประทีปเอาแต่นอน ไม่สนใจออกมาดู แต่ธงอาสาพาแม่ไปโรงพยาบาล แม่ขึ้นรถเครื่องไปกับผมนะ ผมจะพาไปหาหมอ กูไม่ไปกับมึง แต่แม่ต้องไป ทั้งเยี่ยวทั้งขี้เดี๋ยวก็ตายเอาง่ายๆ ธงอุ้มแม่ยายลงเรือนซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปหาหมอ ตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาล ธงคอยดูแลทุกอย่าง ยายอิ่มเริ่มสำนึก มีแต่เขยคนจนที่คอยดูแล ส่วนเขยคนรวยไม่เคยสนใจ เรียกไม่ลุกปลุกไม่ตื่น หลังจากออกจากโรงพยาบาล ยายอิ่มก็ไม่เคยแสดงท่าทางรังเกียจลูกเขยจนๆอีกเลย